หลังจากชม องค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วเราเดินขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะเป็นจุดชมวิวของทางวัดนะครับ พระสวดเสียงดังเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูวิวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับมีน้อย ประทับใจไหมครับ
มันต้องประทับใจอยู่แล้วครับ
วัดนี้
วัดนี้ผมเป็นคนแนะนำมาครับต้องประทับใจอยู่แล้วครับ
ครับ ให้เครดิตมีน้อยนะครับมีน้อยชวนมาครับดูวิวนะครับ
ผม
มีน้อย
มาที่นี่รอบที่3แล้วครับ
รอบที่3คือบริเวณวัดนี่อยู่ด้านล่างนะครับแต่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูวิวก่อนนะ โอ้องค์พระสวยงามมากครับ เดี๋ยวตรงนู้นจะมีอีกหนึ่งองค์นะครับ ช็อตนี้ผมให้ ยาวๆไปเลยนะครับ นู้นนะครับอีกองค์หนึ่ง แล้วก็บริเวณตรงนี้น่าจะเป็นเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับถ้ามีโอกาสที่เขาสร้างเสร็จถ้าผมมีโอกาสมาผมจะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมอีกรอบนะครับ ครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเที่ยววัดจอมธรรมนะครับให้เพื่อนๆวิ่งเส้น น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ พอมาเจอก่อนที่จะถึงน้ำพุร้อนสันกำแพงมันจะมี สี่แยกมันจะให้เราเลี้ยวขวามาตรงที่ ให้วิ่งเส้นแม่ออนนะครับ คือวิ่งเส้นนั้นตรงมาอย่างเดียวเลยครับตรงมาเสร็จแล้วก็สังเกตดูมันจะมีป้ายบอกว่าวัดแม่ตะไคร้แล้วก็วัดจอมธรรมนะครับ พอมาถึงสามแยกเสร็จแล้วมันจะบังคับให้เราถ้าซ้ายไปวัดแม่ตะไคร้ขวาไปวัด จอมธรรมนะครับ เส้นทางวิ่ง สะดวกสบายนะครับมา ได้ทุกรถทุกประเภทนะครับ คือเส้นทางที่เรามาจากวัดจอมธรรมนะครับเพื่อที่จะกลับไปที่ วัดแม่ตะไคร้นะครับพอดีทีมงานเขา แวะทานข้าวเที่ยงนะครับ ชื่อเดี๋ยวนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศในร้าน ให้ดูนะครับ กินกับเขาไม่ได้ก็ถ่ายให้ดูก็แล้วกัน พ่อเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
6 โมง
6 โมงเช้าใช่ไหม ถึงกี่โมงครับ
ถึงพุ่นนะทุ่ม2 ทุ่มพุ่นนะ
โอ้ทุ่ม2 ทุ่มเลยครับอ๋อทุกวันเนาะไม่หยุดเนาะ
ทุกวันหยุด
หยุดจะหยุดวันพระไง ก็มือค่าย
ถ้าใครชอบแนวพวกลาบพวกลู่ทั้งเมืองทั้งของคนเมืองอะเนาะ
ใช่เลยร้านลาบคุณต้น
บ่มากวีนอ่ะบ่มากเพชรได้เพชรเนี่ยผมชอบพอพี่มันนะ มันเป็นฝรั่งชอบกินเพชร
อืม
มาร์ควิน
มาร์ควินเหรอ
คือ พอมาเรียนภาษากันมันเลย
พันธมิตร
อร่อยครับอร่อย
ต้มนี่เป็นลำเนาะ
อร่อย เสียดายมีถ้วยเดียว
อืมต้มนี่ลำต้มนี่ลำ
จ้างเพิ่มกันมาแล้วละขายดีครับวันนี้หมดว่ะ <laughs> ถ้าอยากกินอีกต้องมางวดหน้านะครับแกงอ่อมขายดีมากนะฮะ
ตอนนี้กี่โมงเนี่ยนะ โอ้น่าตายเลยกาตาย
กำลัง10 โมงไป
200,000น่าจะ200,000กว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ที่ว่าคนเชียงตุงอะนะ
อืม
200,000
ต้องยิงตรง โอ้โหฟังเพื่อนแน่แน่
ครับผมจากเส้นทางที่เราแวะที่ วัดจอมธรรมนะครับ เมื่อกี้เราขี่เลยวัดนี้ไปนะแต่ว่าผมเห็นเรามันสวยนะครับขากลับผมเลยแวะนะครับ วัดนี้คือวัดห้วยบงธรรมจาริกนะครับ ตำบลทาเหนือนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คือขี่รถผ่านมาแล้วเห็นภาพบรรยากาศภายในวัดนี่ ร่มรื่นสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆนะครับ หนึ่งจุดของบริเวณวัดนะครับจะเป็น วังพญานาคใช่ไหมมีน้อยที่เราจะไปเนี่ย
วังพญานาคเมืองบาดาล
เดินออกมาจากไอ้วิหารหลวงพ่อทันใจ นิดนึงนะครับอยู่ด้านหลังนะครับไปครับเดี๋ยวเรา เข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันครับ
ผู้บูชานะครับไหวเนาะ เลย โอ้ ยัง เวียงสุดงามสวย จับก็จะเดิน
ไปครับเมื่อกี้เรา
พระธาตุ
เดินมาจากฝั่งตรงข้ามกับวัดนะครับเพื่อที่จะไปไหว้เจดีย์ด้านบนกันครับมีน้อยเขาแนะนำนะครับว่า
บนดอย โมงครับ
วัดนี้ต้องไปนะครับ ว่ามีน้อยเขาจะนำทางไปครับมีน้อย
ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะฮะ ทำจารีตนะฮะ
ดูพื้นพี่
ครับไม่ใช่พรมนะครับ
มันขึ้นแบบเนาะ โอ้โห ต้องขอบคุณมีน้อยจริงๆเนี่ย
เป็นห้องว่าอย่างนี้
ระวังถ้าเดินนี่ระวังลื่นนะฮะ
สลายก็อย่าง มอด
หมอไอ้อย่างหมอ
แบบทางขึ้นแบบคลาสสิกมากเลยโอ้โห
อันนี้เป็นบันไดที่ สร้างจาก ยางรถยนต์นะฮะ
โอ
ที่จะเที่ยว้ขึ้นเปิ่นก็เอายางรถยนต์แฝงนะครับ
ไปครับ
ยางรถนะครับ
เดินตาม ยางรถยนต์ขึ้นไปเลยนะครับ มีน้อยนี่เห็นอย่างนี้นี่ฟิตมากเลยนะครับ
โอ้แน่นอนใช่ไหม
ไม่เหนื่อยไม่หอบเลยครับ
นี่คือ ไม่ แกไม่ได้ออกทำคลิปนานนะครับโอ้โหดูแกไม่รอเลยครับ
กลับเถอะ ไปครับ
ไปเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
โอ้ย ไอ้เหี้ย
นี่ก็ ให้ออกกล้องมึงก็
เดี๋ยว ไปครับผม
สู้ครับสู้สู้
โอ้โห
สู้ครับ หลบกล้องให้หน่อยครับโอเคครับขอบคุณครับ
มันก็จะทุลักทุเลนะ
ดูผมให้เพื่อนๆดูนะครับ มีน้อยกับลุงจับ เดินขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ โอ้โห ผมชอบนะครับเส้นทางแบบนี้ คือมันร่มรื่นแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูให้ดูตรงนี้ครับ นี่ครับมันจะชันอย่างนี้เลยนะครับ
ทางที่มันสวยนะครับทางด้วย
เราไม่รีบนะครับเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าถ้า เดินขึ้นดอยสูงถ้าเรารีบเนี่ยเราจะ
โอ้โห
เหนื่อยนะครับเพราะว่า
ดูเส้นทางที่เรากำลังจะเดินขึ้นนะครับดูลุงจ๊าบก็มีน้อยไปไกลแล้วนะครับไม่รอผมเลย โอ้โห ดูวิวที่เราขึ้นมาครับ เพื่อนๆเห็นไหมนู่นนะครับวัดที่เรา เยี่ยมชมมาเมื่อกี้แล้วเราเดินขึ้นมานะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับดูวิว
อันนี้เป็นรอยพระบาท
อันนี้ด้านบนรอยพระบาทใช่ไหม มีน้อยบอกว่าด้านบนนี้เป็นรอยพระบาทนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นไปเยี่ยมชมดูรอยพระบาทนะครับ